ครูถามเธอจริงๆ เธอภูมิใจมากเหรอ ที่ได้คะแนนจากการทุจริต ฮะ ทิพยาพร
ต้องเป็นหนูด้วยเหรอคะ คนอื่นในห้องทำกันตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมครูถึงเรียกหนูมาคนเดียวล่ะ
ทำไมเธอต้องทุจริตในการสอบด้วย เธอรู้หรือเปล่าว่าการทุจริตทำให้ชีวิตเราน่ะ มันแย่ลงนะ
เวลาทำข้อสอบแล้วค่ะ ได้ 29 เต็ม 30 ค่ะ แยมได้ 13 เต็ม 30 ค่ะ คนเก่งของเราในวันนี้ก็คือ เค้กค่ะ ปรบมือให้เพื่อนเราด้วยค่ะ
ดีใจด้วยนะ เทอมหน้าเราต้องตั้งใจเรียนกว่านี้แล้วแหละ เป็นเพราะเราไม่ชอบอ่านหนังสือเลยต้องยอมให้เธอ งั้นเทอมเนี้ยช่วยติวให้เราหน่อยได้ไหม อ๋อ มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมตอนสอบเราทำไม่ได้นะ เฮ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรเหรอเค้ก เราอุตส่าห์ชื่นชอบแกแล้วแกมาทำแบบนี้นี่นะ